เดี๋ยว เรามาดู เครื่อง Honda Honda Turbo นะครับผมตัวใหม่ครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเครื่อง Honda City Turbo ตัวนี้มาแปลกนะครับตัวนี้ สายพานอยู่กับน้ำมันเครื่องนะครับใครว่าไม่มีสายพานมีนะครับผม ประเด็นก็คือ เดี๋ยวเราต้องได้ทำกันแน่นอนครับเดี๋ยวเราต้องได้เปลี่ยนกันแน่นอน เพราะว่า สายพานเอาไว้ในน้ำมันนะครับมันจะเสียแล้วก็เสื่อมสภาพเร็วครับ อันนี้เรามาดูมาร์กก่อนนะครับผมเดี๋ยว สีเหลืองครับสีเหลืองข้างบนนี่สองตัวนี่นะครับ เอาน็อตเบอร์แปดเสียบอยู่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเฟืองแคมนะครับผม จะเสียบได้พอดีเลยครับเบอร์แปดหกเหลี่ยมครับผม แล้วก็มาร์กก็จะอยู่ขนานกับฝาสูบพอดีครับ นะครับแต่ต้องเอาเอาเสียบข้างบนนะครับหกเหลี่ยมเสียบ แล้วก็ข้างล่างนี่นะครับผม ตำแหน่งนี้เลยครับมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้ครับสีเหลืองๆนะครับมันจะมีขีดอยู่ อย่าไปเอาตรงริมนะครับลงริมผิดนะครับ แล้วก็ ปัญหาของมันคือ ที่สายพานนะครับเวลาเปลี่ยนสายพานครับมันจะมีกองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะครับ มันจะมีกอง อ้าว ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ได้ ใช้โปรแกรมนี้อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ อืม เนี่ยนะครับ มันก็จะมีกองอยู่ตรงนี้ครับ ที่ลูกศรสีแดงนะครับ คือแกะออกมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็อ่างครับ ขี้สายพานเนี่ยมันจะ ลงไปในอ่างครับแล้วก็อ่างก็จะไปตันฝักบัวนะครับอย่าลืมนะครับ ที่ต้องถอดคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่นะครับตัวนี้เป็น มีมีตะแกรงอยู่ข้างในนะครับต้องถอดออกมาทำความสะอาดตัวนี้จะไปปล่อยน้ำมันเครื่องมาครับขึ้นมาข้างบน มาเลี้ยงแคม แล้วก็ จะมีอยู่ด้านหลังนี่ครับผมท่อ น้ำมันครับแรงดันที่ไปเลี้ยงเทอร์โบนี่ก็มีกรองนะครับต้องต้องต้องทำความสะอาดด้วยครับมันจะเป็นไส้กรอง เป็นกรองเหล็กครับเป็นตะแกรง เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ได้ทำมันอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามันต้องเสียอยู่แล้ว นะครับ ก็ อันนี้เอามาเป็นแบบอย่างกันสำหรับใครที่ยัง ไม่เคยทำหรือว่า ต้องการมาร์คจะประกอบเครื่องครับ นี่ Honda Turbo ครับผม Honda City ตัวใหม่ล่าสุดครับ ก็ เอามาเป็นความรู้กันครับผม ครับบางคนไปเอามาร์คนี่ ตั้งตรงริมไม่ได้นะครับ มันจะมีขีดเอาขีดนี้นะครับ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม อย่าลืมฝากติดตามช่องรวมช่าง OBD ด้วยนะครับ เดี๋ยว จะมีลิงก์ไว้ด้านล่างครับผม กดติดตามกันได้ครับผม หรือว่ากดไปถูกใจเพจรวมช่าง OBD กันได้นะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรดีๆเดี๋ยวเราก็ จะ บอกกันต่อครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ